สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะก็มองหน้าหนู
ตื่นเบิดเว้ย
เขาว่าด้านหนูสวัสดีขึ้นไมแต่ได้คนมองหน้า เพิ่งหันพระเอกตนเอามองหน้าเฮ็ดหน้างงเอามีหยังวะเพิ่งหันก็ยืนเว้ากันดีๆอยู่วันนี้สวัสดีขึ้นแล้วพะนะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
ตอนนี้มาถึงโดมแล้วกลับมาหอดโดมแล้วค่ะพี่น้อง ลงจากรถเบิ่งหันนี่ค่ะหอดโดมแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องย่างดินเบาน่วหัวมวนกันนะคะ พี่น้องค่ะ
ออกมาแล้ว คนประทับใจแล้วก็ไม่ทับรอยใคร นี่เป็นสาวน้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจิน Channel สวัสดีนะฮะ
น้องจิน Channel เปลี่ยนชื่อให้พร้อม
น้องจิน Channel นะครับพี่ต้น Channel เดี๋ยวต้นเพื่อนจะของท่านต้นเด็ก
ครูบิ๊กกี้นะคะ พี่น้อง
มากกว่ามูลคนไทย
ผู้ ประพันธ์บทเลยใช่ไหมคะผู้เขียนบทเลยค่ะพี่น้อง
แมนเขียน บท แต่บ่ได้แต่งก่อนล่ำเด้อ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าบิ๊กสีเขียนบทให้แล้วก็ส่งให้อาจารย์สุขุมเป็นคนแต่งก่อนล่ำแต่บทเว่าบทหยังเรื่องลำดับเรื่องเป็นบิ๊กหมดเลย
จ้ะ นี
นะคะ
่ ค่ะ พี่น้องฝากด้วยนะคะ
คุณพูดแต่งงานเรื่องหมอลำหนึ่งอายุหน่อยที่สุดบันนี้
หน่อยที่สุด
อายุ18 ปี
สวยที่สุด
อุ้ย18 ปีนะคะ พี่น้องคะ
18 ปีฮะ
มันเป็นสวยที่สุดความจริง
พี่ต้นถ้าแต่งอะสวยอยู่
นี่
ถ้าแต่งงานอะสวยอยู่
มันนี่ไพ่บทมาเต็มกระเป๋าเลย
นี่บทนี้นี่
นี่ค่ะ
เต็มกระเป๋า
บทอยู่ในนี่ค่ะ พี่น้องเตรียมพร้อมแล้ว
ไพ่บทมาอยู่นี่
ว่าบทก็คือแคปทรงคือเก่า
นะคะ พี่น้องต้องติดตามแล้วนะคะ
ไม่เป็นไร
พี่น้องค่ะ
นี่อันนี้ไลฟ์สดกันบ่หรือว่าไง
คลิปค่ะ
ไล่เส้นเลย
ไลฟ์เส้นไว้ฟาวเอาลงเด้อเดี๋ยวลงก่อนเขาเดี๋ยวเขามาทายข่อยดิ
นี่
เขาเบิร์ดซิเด้อ
นี่ <laughs> ต้องฝ่าคนมู
ล่างแบบลงแล้วนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำต่อมันเสร็จนิดนึงเพราะพี่เหลือบิ๊กจะเคลียร์อีก2ฉาก
โอเคค่ะ
แต่ว่าตัวละครใกล้จะรอ finalist ละ ได้ครบละนะคะทุกคน
ค่ะ
ได้มีบททุกคนแน่นอนมีบททุกคนแน่นอนพูดน้อยพูดมากแล้วแต่ว่ายังไงเนาะแต่มีบททุกคนแน่นอน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รักทุกคนนะคะรักทุกคนอยากให้ทุกคนได้พูดได้แบบไหน
สำหรับบทง้อป่านะครับขอบคุณครับ
นี่ อุ้ย เฮ้ยเว้าจั่งสิมีอีหยังลึกๆแน่เลย
อาจารย์พึ่งสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ
เอาพยาหยุดที่เสยญี่ปุ่นป่ะ
อย่าลืมมีหานี่เปิดฤดูกาล
อาจารย์ที่เห็นพยาหยุดป่ะ
นะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วทางออนไลน์ 108 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับบัตรหน้างาน120
พ่อบ่ทันมาได้จ้ะ
บาท ต่อกันนะครับรอกำลังใจจากพี่น้องสุขสุขคนครับสำหรับที่นี้ไว้ที่นี่ครับพี่น้องครับพบกันคลิปใหม่สวัสดีคร
เอาเดี๋ยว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 อ๋อคือฝ่าวลงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหัวก็ขึ้นไหม
ับสวัสดี
โอ้ยเพิ่นล่าคลิปแล้วค่ะพี่น้อง
ลาแล้วเนาะเอาได้เลยไหม
โอ้น้องจินท่านใดๆอยู่ สวัสดีค่ะไอพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ ปาดบ่เว้าบ่เว้านำ
บ่ทันว่างบ่ทันว่าง
<laughs> แล้วบ่เว้านำค่ะพี่น้องหุ่นฝ่าวลงคลิปลืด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 
กำลังลงกำลังลง
หุ่น
เฮ็ดอัน
อีกจักหน่อยนะคะพี่น้องอีกสักครู่ คู่กะสิมาแจกบทแล้วนะคะผู้ใดได้รับบทใดบทใดนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีค่ะตอนนี้4 โมงเย็นนะคะ4 โมง5 โมงแรงค่ะพี่น้อง นี่ร่มเย็น บรรยากาศดีมากเลย นี่พี่สายซูมนะคะอันเปลี่ยนไปใส่เนาะจ่าใหญ่มองไปใส่ อ๋อแมวล่าบ่ค่ะ อ๋อพี่น้องคะมื้อนี้มีแมวล่านะคะพี่น้อง วันนี้มีแมวล่าพาเพลินนะคะเจอกันเลย1 ทุ่มนะคะพี่น้อง โอ้ลืมวันนี้วันที่17นะคะ แมวล่านะคะเจอกันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องหลายคนก็ เขามาเม่นว่าเฮ็ดจังไดน้อสิได้เบิ่งแมวล่า พากันออกงานแล้วสิมี ผู้ใดมาไลฟ์สดแมวล่าให้เบิ่งน้อพะนะ <laughs> พี่น้องเม่นว่านะคะ มื้อแลงนะคะพี่น้อง มีแมวล่าค่ะเข้าไปเป็นกำลังใจได้นะคะ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะแมวล่าพาเพลินค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปทางครัว แม่นุ้ยทำอะไรกินเนาะ แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สับอีหยังโปกโปกเลยยินหอดหน้าโดมผุนแม่
มีมันเข่าหลาย กระเด็นกระดอนไปหมด
สับโปกโปกเลยแม่เฮ็ดอีหยังกินจ้ะ
แกงไก่ใส่ หมูบอสเส้นร้อน
ไส้ร่อนเฮ้ยไส้สินร่อนนะคะพี่น้องพี่น้องฮู้จักบ่
แกงไก่ใส่เส้นร้อน
แกงไก่ไส้สินร่อนนะคะพี่น้อง
เปลี่ยนเบิดละเม็ดมันบ่เข้า กระเด็นเด้อกระเด็นเด้อ
กระเด็นอยู่แม่
ถอยเด้อ
ถือกระเด็นใส่แม่บ่หรอแม่คือบ่ใส่กันเปื้อนแน่บ่มีติหาบ่เห็นติ
ฮะ มีอยู่มันหักมันไก่สิอาบน้ำแล้วไม่เฮ็ดแล้วก็ไปอาบน้ำรถไง
อ๋อเฮ็ดแล้วก็ไปอาบน้ำ
กินนั่นแล้วมันสิกระเด็นไปกินนั่นแล้ว
<laughs> เอาแม่แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะพี่น้องบ้านหนูก็เอิ้นเส้นร่อนละ
แกงไก่เส้นร้อน
แต่กี้ไปสร้างก๋วยเตี๋ยวก็เอาเส้นร่อนสันนิหัวก็มาเปลี่ยนว่าวุ้นเส้นว่างใหญ่นี่ตัว
เอาเส้นร้อน
<laughs> น้อยๆเอาเส้นร่อน
เป็นอย่างมาก
ไปกินข้าวจ้าแม่ ข้าวเช้าเด้
ฮะ
<laughs> ไปกินข้าวข้าวเช้า ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงแม่
อย่างเดียว
สู้ๆค่ะแม่ครัวค่ะแม่นุ่ยนะคะพี่น้องแม่นุ่ย
จ้า
ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินหุงข้าวหุงน้ำ พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ปาดคือได้ใส่หมวกงามแต่พ่อ
ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บอกเขาสอ
<laughs> อิหยังก็พ่อบ่ไหม <laughs>
ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บอกขอสอ
เนี่ย บุ้ย
ดูหน้างอน้องมารอใครกัน
นี่ เห็นหน้าผู้ใดเราก็ร้องเพลงใส่เบิดได้นี่พ่อแหลม
จีบด้วยเพลงก่อน
<laughs>
จีบน้องด้วยร้องเพลง
นี่ยุคครัวนะคะพี่น้อง ครัวทำกับข้าวนะคะ นี่ก็บางส่วน
มกหนูแซ่บเว้ย
เต้นบางส่วนของอาจารย์นักดนตรีนะคะ
กินบ่เธอ เนี่ย
ใหญ่มาก เจ้าขนมเต้ เจ้าขนม งั้น
อ๋อ อันนี้รถพี่แอดมินสมหมายนะคะ พี่น้องเพิ่นย้ายมานอนนี่นะคะ อ๋อ ปกติเพิ่นจะนอนอยู่ในโดมค่ะ จอดรถตู้นอนในโดม พอดีตั้งเวทีขึ้นก็เลยได้ย้ายมานอนข้างหลังนะคะ พี่น้อง ทางนี้คือเงียบแท้ สงสัยไม่มีคนอยู่ห้องแถวนะคะ สงสัยพากันออกข้างนอกเบิด เอา มา สวัสดีค่ะ
350
จ้า
ลดกันเอง300
นี่บ้านได้ขอเราอยู่แล้วรถให้เราค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เสื้อไหมพรม บ่รู้เลยจ้าว่าแม่อยู่ในห้องบ่หนูก็บ่ทันได้ไปเคาะเบิ่งอยู่มื้อนี้ ค่ะพี่น้อง เสื้อไหมพรม อันเห็นพี่อังเปาขายนะคะ ก็เล่น เขาไปอัน สั่งเอากับพี่อังเปานะคะ 350 บาท พี่เปาลดให้300นะคะ พี่น้อง นี่ผู้ใดใจดีสิใจายให้บ่น้อค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้น้องจินฝากไว้ส่ำนี้สก่อนนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ วันที่ 25 นี้พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรนะคะ พี่น้องคะ1บัตรเท่ากับ1กำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ